ตัวติด เขาเอาไม่ได้ เข้ามาเข้ามาเร็วๆเร็วๆเขาสากมันอยากออกไปด้วยเนี่ย ออกมาได้ <laughs> ตัวติดนะ มึงต้องไปลดหุ่นด่วนสาก ตัวติด
ชิบหายแล้ว ทำยังไงวะ นั่งรอวันนี้ก็ได้หรอกเดี๋ยวเพื่อนก็มา
ข้าวจ้าวข้าวเหนียว กลับเข้าบ้านโอ้ลืมครับผมเปิดประตูไว้ มันแล่นออกไปที่นี่ออกไปได้เนาะ โต๊ะตันวะเออไม่ได้สากออกมานะ เอามามาเอาข้างนอกมามาเร็วมา มา ลงมา ลงมาตรงนี้เดี๋ยวจะบอกลงมานี่ลงมานี่ เดี๋ยวมันก็ออกได้จริงๆตรงเนี้ยแค่เนี้ยมันไม่แคบเท่าไหร่หรอกให้เรามุดลงไปตรงเนี้ยแล้วเราจะออกได้ฟังไหมเนี่ยลงมา ลงมา มันออกได้มันออกได้ มันออกได้มันออกได้เนี่ยข้าวสากตรงนี้ดูตรงนี้นะนี่มองไปเออมองเนี่ยข้าวสากลอดลงปล่องเนี้ยถ้าข้าวสากอยู่ข้างบนน่ะเออ ตรงนี้มันข้ามไม่ได้หรอกของเราโดดไม่ขึ้นเราต้องเออเราต้องลงมาข้างล่างเราต้องลอดปล่องนี้แล้วเราจะออกไปหาไปเยี่ยวไปฉี่ได้เข้าใจไหมอ่ะเอาลงทีเนี้ย ลงลง ลงออกมาเนี่ยเออ ออกมา มุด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 ลงล่าง มุดลงล่าง มันมุดได้มันมุดได้มา ออกประตูเปิดอยู่เนี่ยเร็วๆ มันมุดออกมามุดออกมาได้ มุดมุดเออมุดมุด นั่น มัน
มันไม่ได้
เห็นเห็นว่าตัวอื่นเขาเข่าได้เบิร์ดปูน่ะเอวเลี้ยวก็ได้นี่สวยก็เข่าได้ สวยเข้าไป สวยเข้าไป
เขาจังไหนมันตันทางเนาะเออ เอากูก็เข้าไม่ได้เอาอืม
มันออกได้
มันออกไม่ได้
มันออกได้ตัวเองออกได้ตัวเองไม่ได้ป้วนขนาดนั้น
มันออกไม่ได้ ไหน อ่ะอ่ะลองนะอ่ะ ติดอ่ะคอติด
มันออกได้ ออกมา เนี่ยเร็วๆสัก สัก มันออกได้ มาเร็ว ยายมันมาแล้วเห็นไหมนั่น
เฮ้ย
ออกได้เห็นไหมเขาสวยยังออกได้เลย อ่ะเขาออกได้เห็นไหมเขาพากันเดินเข้าเดินออกเล่นเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ตัวอื่นนะเห็นไหมพูน่ะเอวเขาดีกันด้วยพูน่ะ เป็นยังก็สากสิออกไปได้นี่เอาพ่อขยับไปนะเนี่ย มาออกมาทีนี้ออกมาลุกดิมา สากมา ลุกมาฮึบสู้เราต้องออกให้ได้วันนี้มาสามสองหนึ่ง
ไม่ไหวอ่ะ
<laughs> มันออกได้มุดดิมุดมาหนึ่งสองมาแล้วมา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 นี่มาเร็วๆมา มันออกได้สาก
บ้างกูจะออกไงบ้าง
มานี่มาเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆสวยออกโชว์ได้สวยเขาสวยมานี่มาเขาสวย สวยมา <laughs> หายละมาเร็วๆออกได้ มาเร็วๆเร็วๆ น่ะเห็นไหมเหนียวก็ออกได้